ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน
สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station กับช่วง Songkhla 1 Special วันนี้อยู่กับดิฉันทัศมาหนุนนันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เนื่องจากวันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย ธงชาติถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ ธงชาติไทยแต่เดิมมีหลายรูปแบบ จนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ให้ตาพระราชบัญญัติธงขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2460 และพระองค์ทรงกำหนดความหมายของสีธงชาติไว้ว่า สีแดงหมายถึงชาติ คือประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งในวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2564 เวลา 8 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1 นำโดยนายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1 พร้อมด้วยนางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1 ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ทำกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในวันพระราชทานธงชาติไทย และพบกับ Songkhla 1 Special ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา